นี่ครับนายอู้ ทำงานที่นี่มาแล้ว10 ปี ส่วนนี้ก็นายเก่ง ทำงานมา10 ปีเหมือนกัน มองเผินๆอาจคิดว่าเขาสองคนมีอะไรเหมือนกัน แต่แท้ที่จริงแล้ว เรามาดูกัน หลักการกำกับดูแลกิจการที่ดี 1. คือหลักความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบต่อผลการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นายอู้ <laughs> อู้สมชื่อ ส่วนนายเก่งมีหลักความรับผิดชอบ รับผิดชอบกับการปฏิบัติงานที่ตนได้รับ และ 2 คือหลักความสำนึกในหน้าที่ด้วยขีดความสามารถและประสิทธิภาพที่พอเพียงรับผิดชอบต่องานที่ตัวเองได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด นายอู่ ทำงานแบบเช้าชาม เย็นอีกหลายชาม แต่นายเก่งมีหลักสำนึกในหน้าที่รับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายอย่างจริงจัง แล้วก็ 3 หลักความเสมอภาคปฏิบัติต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างสุจริตและเท่าเทียมกัน นายอู้ดีแต่เอาอกเอาใจทุกอย่างที่ทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ส่วนนายเก่งยึดหลักความเสมอภาคจึงปฏิบัติกับทุกคนอย่างเท่าเทียม 4. คือหลักความโปร่งใส สุจริตตรวจสอบได้เปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใส นายอู้มีท่าทีไม่โปร่งใส นายเก่งโปร่งใสในการทำงานมาโดยตลอดเพื่อประโยชน์ต่อองค์กร 5. หลักการสร้างมูลค่าเพิ่มแก่กิจการโดยเป็นการเพิ่มความสามารถในทุกๆด้านเพื่อการแข่งขัน มีการคิดพัฒนาและต่อยอดเนื้องานที่ได้รับมอบหมาย ทุกงานที่ได้รับมอบหมาย นายอู้ไม่ใส่ใจ สักแต่ทำไปวันๆ ส่วนนายเก่งใส่ใจทุกรายละเอียดมีการพัฒนาและต่อยอดเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้งานและองค์กร 6. คือหลักคุณธรรม ส่งเสริมการกำกับดูแลและจรรยาบรรณที่ดีในการประกอบธุรกิจ นายอู้ทำงานโดยไม่คำนึงถึงกฎเกณฑ์และหลักการที่ควรจะเป็น นายเก่งมีหลักคุณธรรมสุจริตไม่เห็นแก่ตัว 7. หลักการมีส่วนร่วม ส่งเสริมให้เกิดการกระจายโอกาสแก่ประชาชนให้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการดำเนินงานต่างๆที่อาจมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและความเป็นอยู่ของพวกเขา นายอู้ไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เอาแต่ความคิดเห็นของตนเองเป็นที่ตั้ง นายเก่งยึดหลักการมีส่วนร่วมรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนภายนอกเสมอแม้เรื่องเล็กๆ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมครับว่าทั้งสองคนนี้ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย คุณเองก็เลือกได้ว่าจะเอาอย่างนายเก่งหรือนายอู้ ทำตามหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดีที่ทุกคนทำได้ เพื่อความสุขในการทำงานและความสำเร็จขององค์กรกันนะครับ การไฟฟ้านครหลวง